ตัวอย่างถัดมานะครับก็คืออัลกอริทึมในการเรียงลำดับข้อมูลครับมีชื่อว่า Quick Sort การเรียงลำดับข้อมูลแบบเร็ว ก็จะอาศัยแนวคิดของ divide and conquer เช่นกันครับ Quick Sort รับ array เข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็แบ่ง แต่กระบวนการแบ่งข้อมูลนะครับของ Quick Sort เนี่ยจะยุ่งเล็กน้อยนะครับจะใช้กระบวนการที่เรียกว่าการแบ่งส่วนนะหรือเรียกว่า partition หลังการ partition แล้วเนี่ยนะครับข้อมูลจะถูกแบ่งเป็นสองชุดนะถูกแบ่งเป็นสองชุดนะครับโดยมีข้อมูลพิเศษตัวนึงนะครับสีแดงๆเนี่ยนะครับเป็นตัวแบ่งข้อมูลออกเป็นสองชุดนะโดยที่ถ้าข้อมูลสีแดงเนี่ยนะครับมีค่า p นะข้อมูลทางซ้ายของสีแดงเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ p ในขณะที่ทางขวาของเขาเนี่ยจะมากกว่าหรือเท่ากับ p นะครับในกรณีถ้าข้อมูลต่างกันหมดเราเห็นชัดนะครับว่าฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับก็จะน้อยกว่าเลยนะฮะฝั่งขวาก็จะมาก ข้อมูลสีแดงเนี่ยนอกจากเป็นตัวแบ่งแล้วเนี่ยนะครับตำแหน่งของแดงเนี่ยนะครับเนื่องจากซ้ายของเขาเนี่ยไม่มากกว่าเขาขวาของเขาไม่น้อยกว่าเขาเนี่ยนะครับตัวสีแดงตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวซึ่งถูกวางไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะครับเราก็จะเรียกสีแดงตัวนี้นะครับว่า pivot pivot ก็แปลว่าหมุดนะครับหมุดซึ่งถ้าเราปักลงไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะอยู่ตรงนั้นนะนะก็หมายความว่าตำแหน่งแดงเนี่ยนะครับได้ถูกอยู่ในข้อมูลแดงเนี่ยได้ถูกอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำข้อมูลชุดซ้ายแหละครับไปซอสนะด้วย quick sort เหมือนเดิมได้ข้อมูลที่เรียงลำดับนะครับนำข้อมูลชุดขวาไปซอสเช่นกัน กลับมาก็ได้ข้อมูลที่เรียงลำดับ ผลที่การที่เราแบ่งให้ชุดซ้ายน้อยนะครับและชุดขวามากเนี่ยนะครับกว่า pivot เนี่ยนะครับหลังจากซอสหลังจากซอสทั้งคู่แล้วเนี่ยนะครับข้อมูลจะเรียงลำดับโดยอัตโนมัติเลยใน array โดยไม่ต้องมีการรวมใดๆทั้งสิ้น จุดนี้เราก็เห็นได้ชัดนะครับถึงความแตกต่างนะครับของ merge sort ที่เราได้เรียนกันมาแล้วเนี่ยนะครับกับ quick sort ก็คือ merge sort เนี่ยนะครับจะแบ่งข้อมูลง่ายคือแบ่งครึ่ง แต่เวลาหลังไปหลังจากไป conquer แล้วเนี่ยนะครับได้ข้อมูลที่เรียงลำดับทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ยก็ต้องมาเสียเวลาผสานข้อมูล เพราะฉะนั้นการรวมคำตอบเนี่ยนะครับจะยุ่งหน่อยนึง ในขณะที่ quick sort เนี่ยนะครับการแบ่งจะยุ่งนะฮะคือแบ่งโดยใช้กระบวนการแบ่งส่วนเนี่ยนะครับจะต้องมานั่งคิดเรื่องมากกว่าน้อยกว่านะครับแต่รวมคำตอบแทบไม่ต้องทำเลยนะครับเพราะข้อมูลที่ได้กลับมาเนี่ยมันรวมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขอเสนอภาพยนตร์การเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับระหว่างการเรียงลำดับแบบเร็วนะครับเพื่อให้เห็นถึงแนวคิดนะของการทำงานแบบเร็วที่ว่าเนี่ยนะครับก็เช่นกันครับเรานำเสนอข้อมูลใน array ด้วยจุดนะหนึ่งตัวหนึ่งจุดนะครับแต่ละจุดมีพิกัด x กับ y นะครับค่า x ก็ได้มาจาก index ของ array นะที่ข้อมูลนั้นอยู่ ก็คือตำแหน่งใน array ที่ข้อมูลนั้นอยู่นั่นเองนะครับกับค่า y นะครับก็คือค่าของข้อมูลนั้นนะฮะข้อมูลที่มีค่ามากก็จะอยู่สูง ข้อมูลที่มีค่าน้อยก็อยู่ต่ำหน่อยนะครับก็เริ่มแสดงให้ดูนะครับ โอ้เร็วมากเลยนะครับ อันนี้ผมขอหยุดชั่วครู่หนึ่ง ถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ เราเห็นอยู่อย่างหนึ่งครับว่าเขาได้แบ่งข้อมูลออกเป็น สอง ชุดแล้วนะครับ คือชุดนี้ นะฮะคือชุดซ้ายนะครับกับข้อมูลชุดขวา นะครับ ก็จะเห็นว่าชุดซ้ายเนี่ย จะมีค่าต่ำกว่าชุดขวาหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นะเรือจะเท่ากันก็ได้นะครับ แต่ไม่เกินชุดซ้ายไม่มีข้อมูลไหนเลยนะครับ ที่เกินไปกว่าข้อมูลชุดขวา อ่ะแล้วเขาก็เรียกซ้ำต่อใช่ไหมครับ ชุดซ้าย เรียกซ้ำต่อชุดซ้ายเนี่ยก็มีการแบ่งส่วนต่อ นะครับ มีการแบ่งส่วนต่อแล้วก็เรียงลำดับต่อนะครับอ่าขอแสดง ต่อนะครับฟือ่าถึงจุดนี้อ่าเราจะเห็นนะครับว่าเมื่อกี้ชุดซ้ายเนี่ยจะมีการแบ่งข้อมูลออกเป็นสองส่วน คือส่วนซ้ายตรงนี้นะครับ ซึ่งมีค่าไม่เกินส่วนขวาเลยเห็นไหมครับ แล้วตอนนี้เขาก็ได้เรียงลำดับชุดซ้ายเสร็จไปแล้ว งวดนี้เขาคงจะเรียงพยายามเรียงลำดับชุดขวาให้ได้เส้นนี้ครับ แล้วพอได้ปั๊บมันก็ต่อกันก็ยาวเลย นะฮะทำต่อนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จละ นะเพราะฉะนั้นชุดซ้ายเสร็จเรียบร้อย งวดนี้ก็มาทำชุดขวา ชุดขวาเรียงเสร็จปั๊บทั้งหมดก็เรียงลำดับ ขอแสดงให้ดูอีกครั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็มาดูตัว pseudocode ของอัลกอริทึม Quick Sort นะครับ Quick Sort ก็รับ array D นะเราสนใจที่จะเรียงลำดับตั้งแต่ ตัวซ้าย left นะครับจนกระทั่งถึงตัวขวาสุด right นะครับอันนี้คือบอกตำแหน่งขอบเขตที่เราสนใจจะเรียงลำดับ ก็แน่นอนครับ เราก็ทดสอบครับว่าถ้า ซ้ายนะครับมันมากกว่าเท่ากับ right ก็แสดงว่าซ้ายเนี่ยนะครับถ้าเท่ากันเนี่ยก็แสดงว่ามีตัวหนึ่งถ้ามากกว่าก็แสดงว่ามีศูนย์ตัวนะครับ ถ้ามีศูนย์ตัวหรือมีตัวหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ต้องซอสครับคืนการทำงานไปเลยนะครับเพราะไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น มีศูนย์ตัวก็ไม่ต้องซอสอยู่แล้ว มีตัวหนึ่งตัวมันเองก็ซอสโดยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามีมากกว่า หนึ่งตัวนะครับเราก็จะ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า partition แบ่งส่วนข้อมูล array D ตั้งแต่ช่วง left ถึง right นะครับ ให้มี pivot อยู่ตำแหน่ง J เห็นไหมครับ pivot จะอยู่ตำแหน่ง J นะครับคืนกลับมาเป็นตำแหน่งของ pivot และภายในก็จะแบ่งส่วนตามกฎเกณฑ์ที่นำเสนอมา เราก็มีหน้าที่ไปเรียก quick sort ต่อในชุดซ้ายนะครับ ชุดซ้ายคือตั้งแต่ left left เดิมนะครับจนกระทั่งถึงตัวก่อนหน้าตัวตัวที่ตำแหน่ง J คือ J ลบหนึ่งนะครับ เพราะตัวตำแหน่ง J คือ pivot อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องของมันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมัน เราก็ quick sort ต่อเฉพาะชุดซ้ายของนะครับของ pivot แล้วก็ไป quick sort quick sort ต่อนะครับในชุดขวาตั้งแต่ตำแหน่ง J บวกหนึ่งถึง right เท่านี้แหละครับ จะพบว่าไม่มีการรวมคำตอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ข้อมูลใน D sort ทั้งชุดซ้าย sort ทั้งชุดขวา รวมกันก็ sort หมด ความยุ่งยากของ Quick Sort ทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ที่การ partition นะครับ หรือการแบ่งส่วนข้อมูลนั่นเอง ก่อนอื่นผมขอแสดง การแบ่งส่วนข้อมูลด้วยรูปภาพก่อนนะครับ สมมุติว่าเราในช่วง left ถึง right ที่เราได้รับเนี่ยนะครับ เราหยิบเอาตัวที่ซ้ายสุดเนี่ยมาเป็น pivot เลยก็แล้วกัน นะครับ มาเป็นค่าในการแบ่งส่วน แต่ตำแหน่งของเขายังผิดอยู่นะครับ ก็อาจจะไปอยู่ตรงตรงไหนก็ได้นะครับใน array นี้ ที่ถูกต้องในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้ขอค่าของเขาเอามาใช้ในการแบ่ง เพื่อจะได้รู้ว่าอะไรก็ตามที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ p เนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้นะ มากกว่าหรือเท่ากับ p เนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็วาง p ไว้ตรงกลาง อาจจะไม่ตรงกลางนะครับ แต่แถวแถวกลางๆเนี่ยนะครับ เอาก็เริ่มครับ เราจะมีตัวแปรอยู่ สอง ตัว i กับ j นะครับ i ก็จะชี้เลยขอบของข้อมูลที่เราสนใจไปทางซ้ายตัวหนึ่ง ส่วน j ก็จะชี้ตัวที่เลยขอบขวาที่เราสนใจไปอยู่ตัวหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นถอย j ครับ ถอย j มาทางด้านซ้ายนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับพืดนะครับ ตราบเท่าที่ยังเจอตัวที่มากกว่า p นะ มากกว่า p ใช่ไหมครับ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสังเกตว่า เนื่องจากมันมากกว่า p เนี่ยครับ ก็สมควรจะอยู่ ทางด้านขวา ของ pivot นะครับ เราก็จะถอยไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นเราจะหยุดตรงที่เราเจอ ข้อมูลที่ มากกว่าน้อยกว่านะครับ โทษทีครับ ข้อมูลที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ p นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ p ก็ได้นะครับ ก็จะหยุด ทำในกรณีเดียวกันกับ i ครับ แต่ i ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ ตราบเท่าที่ยังเจอตัวที่น้อยกว่า p อยู่นะครับ น้อยกว่า pivot แล้วก็จะไปหยุด อยู่ตัวซึ่งมากกว่าหรือเท่ากับ p นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตัวน้ำตาลนี่ก็อยู่อยู่ฝั่งนี้นะ ส่วนตัวฟ้าๆนี่ก็อยู่ฝั่งนี้ นะครับ ก็สลับค่ามันครับ อ่า เสร็จละ นะครับ พอสลับเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับ ตัวนี้อาจจะมีโอกาสเท่ากับ p นะ ตัวนี้ก็มีโอกาสเท่ากับ p ได้นะครับ นะ เพราะเมื่อกี้ที่เราวิ่งเนี่ยนะครับ เราจะหยุดตัวนี้นะครับ ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ หยุดตัวนี้ที่มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ มาถึงสภาวะนี้เนี่ย เราก็จะพบอย่างหนึ่งครับว่า เราได้มีช่วงนี้ซึ่งน้อยกว่าเท่ากับ p ละ แล้วก็ช่วงนี้มากกว่าหรือเท่ากับ p นะครับ แล้วก็วิ่งต่อครับ ถอย j ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเจอ ตัวที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ p นะครับ เพิ่ม i ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเจอตัวที่ มากกว่าหรือเท่ากับ p แล้วก็สับกันอีก นะครับ ชุดเขียวก็ยาวขึ้นนะครับ ชุดน้ำตาลก็กว้างขึ้นเหมือนกัน แล้วก็วิ่งต่อ งวดนี้เขาวิ่งจน มาเจอตัวนี้แล้วนะครับ i ก็วิ่งต่ออีกครั้งหนึ่งปึ๊บแน่นอนก็ต้องมาหยุดที่นี่ เมื่อไรก็ตามที่ i กับ j สวนทางกันเนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าหมดแล้ว นะครับ การ partition เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ชุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ p อยู่ทางด้านนี้ มากกว่าหรือเท่ากับ p อยู่ทางด้านนี้นะครับ แต่แน่นอนครับ ตัว pivot เนี่ยมันไม่ต้องควรไม่อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ แต่เราสามารถที่จะสลับ p เนี่ยนะครับกับตำแหน่งนี้ได้ครับ ตำแหน่งที่ j ชี้อยู่ นะครับ แล้วโดยเอาสีฟ้าๆเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แทน สีแดงคือตัวของ pivot นะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ คราวนี้ก็สวยละนะฮะ เราก็ได้ชุดทางด้านซ้าย น้อยกว่าหรือเท่ากับ p นะครับ ทางด้านขวา มากกว่าหรือเท่ากับ pivot แล้วตัว pivot ก็ได้อยู่ตำแหน่งตรงกลาง ตำแหน่งตรงที่มันควรจะอยู่นะครับ ก็คือตำแหน่งที่ j อ้างอิงอยู่ แล้วก็คืน j กลับไปครับ ก็มาดูตัวข้อมูลที่เป็น เห็นข้อมูลจริงๆจังเลยไปเลยนะครับเราเริ่มนะครับ ผมก็จะเลือกให้ สิบสอง นะเป็น pivot นะครับ สิบสอง เป็น pivot ให้ J กระเถิบมาตัวนะครับ I กระเถิบมาตัวนะ แล้ว J กระเถิบมาตัวนี้ แล้วก็เริ่มครับ ถอย J มาเรื่อยๆนะครับตราบเท่าที่ยังเจอตัวที่ มากกว่า pivot ก็ไม่สนใจนะครับ ก็หับสองมากกว่าเห็นไหมครับ ก็เป็นเป็นลายนะครับ สิบเอ็ด อ้าว สิบเอ็ด น้อยกว่าหรือเท่ากับ pivot แล้วหยุด ต่อไปกระเถิบ I นะครับ อันนี้ก็ยังน้อยกว่า pivot นะครับไม่มีปัญหา อ้าว เจอตัวที่มากกว่าหรือเท่ากับ pivot แล้วนะครับ ก็หยุด เพราะฉะนั้นสีน้ำตาลก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ สิบเอ็ด คนอยู่อยู่ฝั่งนี้ก็สลับกัน เสร็จก็ถอยต่อครับ J ถอย อ่า ต้องหยุดแล้วนะครับ I เพิ่ม อ่ะ ก็ต้องหยุดอีกเหมือนกัน เพราะเจอตัวมากกว่า pivot pivot คือ สิบสอง นะ สลับกันอีก นะครับ ตรงนี้ถอย J อีกนะครับปึ๊บ อ่ะ หยุดอีกละ อันนี้เพิ่ม I ตัวนี้ก็ยังอะไรครับ น้อยกว่า pivot อยู่นะครับ ก็กระเถิบไปปึ๊บ อ่ะ เจอตัวที่มากกว่า pivot แล้วนะครับ ก็หยุด แต่งวดนี้ สอง ตัวนี้สวนทางกันแล้ว นะครับ ก็จบ ภาระที่เหลือคือสลับ pivot กับตัวที่ J ชี้อยู่ เราก็จะได้เห็นตามที่ต้องการนะครับ คือ สิบสอง อยู่ตำแหน่งที่ควรจะอยู่ ข้างซ้ายของ สิบสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับเขา ข้างขวาของ สิบสอง มากกว่าหรือเท่ากับเขานะครับ